เฮ้ยเฮ้ยรีบโหลดดิเฮ้ยหน้าผมไม่มีตาเนี่ยเฮ้ย,ยตารีบโหลดดิเพื<อ>่นค,ครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมโลบอกในแมพอ a ซ y o อ b y บ Easy, by, กับคนไม่มีตานะครับสุดยอดไปเลยลูกพี่อไปลุยกันเลด,ดีกว่าไม่ต้องรีรอแล้วก็ไม่ต้องรอช้า กะโดดแบบรล่อที่อ้าหลีร่วงเชื่ออีทำไมไม่เดินเนาะนี่ครับเดินไปเลยครับ <c oughs> เดินแบบอีซี่เกมมิ่งอื้มไอรันต่อไปอะก็มาดิครับต่อให้อย่างนี้เลยต่อให้อย่างนี้เลยครับโอ้โหไม่ทันหรอกครับ้อนอนเหมือนกันนะนี่ไปครับจังหวะนี้ อีซี่ของจริงครับใบตานต่อไปเลยดีกว่าโอ้โหอีซี่กว่านี้มีอีกใหม่ใช่ไหมัเ้ยเหยเหี้ยเหี่ยเหียเหียเหี่ยียเหล้ยเหลอยเหีย,หยเ้ย,หยเหลือเหอเ้ยเเเห้เเ เหลืองเขียว้ำเงินเอ้าแดงเอาปอแล้วโหโอ้ยโดดโดดกันชิวๆครับผมเคยเล่นแล้วไงแล้วก็ร้อนแล้วด้วยไอ้ลวงโอ้โหลวงเฉยมาโดดแบบรอที่ กระโดดกระโดดกระโดดโออว้ามันอันสุดโอ้ยเพื่อนอย่าอย่าอย่าโอ๋อเหยียบบัวจะทำไมล่ะเพื่อนปวนไปเลยปวดอะไร้างหน้าเว้ยไปเร็วไปให้เพื่อนไปก่อนครับนี่ครับอื้มอื้มอื้อหืออื้อหม โอ้ล่วงโอ้โหล่วงเฉยอาไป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 อ้ทรูใกล้เกินไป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 เพื่อนก็ไปถึงนู่นกันแล้วไหนบอกว่าอะไรนะอื้มอื้มซึกแซกซึกแซกโอ้โหวันนี้มาชิวๆเฉยโอ้ไปครับจังหวะนี้ลุยกันต่อโอ้โอหมัวแต่ดูด้านล่างโอ้สุดยอดไปเลยครับลุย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  ก็มาดิจ้าเฮ้ยโอ้ยเกือบอันนี้อ๋อไม่หล่นดีกว่าโอ้ยคึ้นขึ้นขค้นขึ้นกดโดดยากเหมือนกันกนะครับเนี่ยด่านนี้ก็ชิวๆไปครับผมมันมาเดินเล่นน่ะโอเคมาๆๆ ต่อไปก็เป็นการกระโดดสุดเท่อ้อโอ้ยดนเลยเดินเลยเกินไปเกินไปโอ้โอ้โอ๋อการตายดีเลยด้วยนะอุ้ยโดนอีกมันชอบเดินแย่ชอบเดินเอียงเหลือเกินเอ้ยเลยเลย คนนี้ก็มาตั้งแต่เราต้นทางเลยนะอ่ะรอรอรอเร็วเร็วเร็วมาเร็วไม่รอละไปละอุ้ยเกือบตกเมื่อกี้เอ้ยโอ้หลวงโอเคเป็นไงโอเคอันนี้ทะลุได้อ่ะไป เฮ้ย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 เพื่อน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 เอาไปไปไปโอ้ยโอ้ยจะล่วงเมื่อกี้จะล่วงกินเนี่ยเอามาเดินเล่นสุดยอดไปเลยยังไม่ได้แต่งตัวเลยเลยนะฮะรู้โอ้ลงไปคุยกับน้ำซุปเลยเมื่อกี้เออขึ้นขึ้นขึ้น วันนี้มาชิวๆนะเพื่อนเราไปไหนแล้วะเอาเพื่อนเราตายเหรอตายเลยโอ้โอ้โอ้มาเร็วเพื่อนตายตั้งนานน่ะโอ้ไปไปเร็วไปเร็วโอเคไปลุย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  โดดด้วยเอะโทษเวลาไปด,าด,ดูเลยเราไปก่อนไล่อย่างนั้นไปทางนี้ต่อครับซุกแซกแบบกระโดดซุกแซกแบบต้องกระโดดจริงๆก็ไม่ต้องหรอกแค่ซุกแซกิดเดียวอโอ้โหโอโโเพเยอะตรงไหนเนี่ยเอ้าเพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตายตรงนั้นเอ้ยล่วงอีกแล้ว ไม่น่ารีบเรียบร้อยเสร็จครับผมโอ้โหกดกระโดดไม่ได้กดปุ่มผิดกระโดดไปชิวๆครับผมอือหือไหนเนี่ยอุยล่วงล่วงล่วงโอ้โหไม่เห็นอะไรเมื่อกี้แน่แน่แน่โอ้ย เพื่อนอยู่ไหนอยู่อ่ะโอ้ยเพื่อนตามมาแล้วเพื่อนคนเพื่อนตามมาแล้วโอเ้เพื่อนตามโคตรไวเลยเจรดานก็ชิวๆไปนะฮะนี่โดดโดโดมันโดดดีดงจริงๆเอ้ยโดดดีด,ด,ดงดีโด้ดีดงแล้วมาเต้นโดอตรงแล้วลงโต๊ะลงตรงเอ๊ะเพลงเข้ามาครับ โดดข้ามโอ้ยกระโดดไม่ติดลอยลอยลอยโอ้โหโอ้หูหมุนอย่างนี้แค่ตาลายเท่านั้นครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยเออเพื่อนหายเออเพื่อนเพื่อนหายไปแล้วทุกคนเพื่อนเราหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเพื่อนหาย้วยเฮ้ยนู่คือด่านสุดท้ายแล้วหรือโอ้โหโอ้โหนูไ่ไงด่านสุดท้ายทุกคนยาวไปครับโดดโดดไปโดดไปเฮ้ยมีคนล่วงโอเคครับเนี่ยวิวิกาเลนวิโอ้ล่วง ผมไม่มีตานะครับผมมองไม่เห็นครับผมงม,ม่หยอกๆยอกกระโดดไปครับ How careless we could yeah. be. All day and all night. We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake. Till the sunrise, we were in love. Couldn't stop us, like a good drug yeah. Never run. We hook up in my car, drive it so far. Play your guitar, you'd show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare at the stars, we would never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, Open been when it's gone. Song. Dance all night long till the lights come I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be. Long fights, it felt right. We were alive, we would go out. We were so loud, we were so proud. We had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless time was precious we love to waste time whiskey and wine drinking all night asleep by your side finally alive we would just drive never arrive our journey was live staying out late testing our faith จบแล้วเฮ้ยมันจบแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวไอ้นูค่อยต่อพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยต่อพัทหน้านะก็